สวัสดีเพื่อนเพื่อนโซเชียลแคมป์นะครับวันนี้จะมาขอพูดอะไรนิดนึงตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายจะงดถ่ายโซเชียลแคมป์ไปสักพักหนึ่งก่อนเพราะเขาสั่งห้ามมาแต่มาจะให้เพื่อนเพื่อนดูในในใน u t u b e อะ่ะใช่ปะ่ะเพื่อนลองพิมพ์ไปว่าเนวัดดาวแล้วมันจะมีเขียนว่าพิมพ์ไปว่าเนวัดดาวนะแล้วมันจะมีเขียนว่า <c oughs> น้องๆของเนวัดดาวใช่ปะ่ะ จะเป็นคลิปผมอ่ะถ่ายคู่กับพวกน้องๆผู้หญิงอ่ะถ่ายเล่นกันสนุกสนาน,นอะไรเงี้ยเออแล้วคือว่าลองเข้าดูในคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆลองเข้าไป,าไปดูในคอมเมนต์ก็จะมาคอมเมนต์บอกว่าน้องๆผมแบบว่าพวกมึงเป็นกะรีเสียดายดายจังหน้าต่างงี้ไม่น่ามาอยู่กับไอเทียพวกนี้เลยพ่อแม่มึงเห็นจะเป็นยังไงเอายาล่อรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย นั่งดูเนี่ยมันจะเป็นคลิปมันจะเป็นคลิปเนี่ยครับก็ไม่เข้าใจว่าคลิปเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะมัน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 ไม่มีอะไรเลยที่แบบว่าจะสื่อไปในทางไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะก็คือว่าเป็นการถ่ายเล่นกันธรรมดาอืมแบบว่า ไม่เข้าใจว่าไอ้พวกที่มาคอมเมนต์แบบว่ากันลงกันรีอะไรเงี้ยมึงเอาอะไรมามึงมึงมึงเป็นอะไรกันมากมายเข้าใจป่ะตอนแรกพ่อจะไม่ถ่ายอะโซเชียลแคมปะแต่แบบว่าน้องน้องมันเสียหายเข้าใจป่ะคือว่ามึงมึงสงสัยว่าทําไมเดวดาวมีผู้หญิงสวยๆล้อมรอบอะไรเงี้ยหน้าตากลัวเหี้ยใช่ป่ะจนก็จนใช่ป่ะหน้าตาไม่ดีแถมจนไม่มีอะไรดีเลยใช่ป่ะพวกมึงอยากรู้ว่าทําไมผู้หญิงลอง้อมรอบกลัว เพราะตัวตนกูเข้าใจว่าเพราะนิสัยกูเข้าใจว่ามึงไม่สัมผัสกับกุงไม่รู้หรอกแต่สําหรับคนอย่างพวกมึงอ่ะไอสัตว์ที่มองคนแบบนี้นที่แบบว่ามาคอมเมนต์ว่าเขาก็ลงกะเหรี่ยชาตินี้มึงก็หาเมียดีๆไม่ได้กะเหรี่ยอนาคตคือเมียมึงเข้าใจว่าพวกมึงอ่ะแม่งพวกสลับผีหมามาเกิดเข้าใจว่าพวกทะลุถุงยางมาเกิดไอสัตว์เพื่อนๆลองไปดูนะที่ผมบอกไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์อะแล้วเพื่อนเพื่อนดูในคลิปอะ ว่ามันมีตรงไหนที่สื่อไปในทางไม่ดีมัง่เงเขาเยว่าผมถ่ายกันสนุกสนุกเขาเยว่าเออมึงจะพูดอะไรอะ่ะมึงให้เกียิผู้หญิงมัง่งไอสัตว์ผู้หญิงอะ่ะเพศแม่มึงใช่ปะเพราะคนที่เบ่งออกเบ่งมึงออกมาก็ผู้หญิงเขาเยว่าพวกมึงอะ่ะพวกทะลุถุงยางมาเกิดไอสัตว์เขาเลยว่าเออตอนแรกผมจะไม่ถ่ายโซเชียลแคมแล้วเขาเยว่าจะงดถ่ายก่อนแต่เห็นแบบนี้มันสงสาร,รน้องๆนะอ่ะเขาเยว่า มึงไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทําไมอ่ะผู้หญิงอ่ะที่รอมล่มกอกลัวสวยๆเยอะแยะเพราะกลัวมีคําว่าวงเล็บไอสัตว์น้องก็คือน้องเข้าใจว่าไม่เหมือนพวกมึงหรอกไอสัตว์ผู้ชายเยี่ยๆพวกมึงอ่ะคําไม่มีหางพวกมึงก็เอาแล้วไอสัตว์เข้าใจป่ะอันนี้ขอบ่นยาวๆเลยเอ,อแล้วก็รบกวนคนที่เอาเอาเอาโซเชียลแคมผมเนี่ย ไปโพสใน y t u t u อะเอาเอาโซเชียลมีมนี้ไปโพสให้ผมทีเพราะผมโง่ผมสมั Youtube ไม่เป็นผมก็ไม่รู้ว่าใครที่คอยเป็นคนคอยเอาเอาเอา,เอาคลิปต่างๆของผมไปลง Youtube นะแต่รบกวนช่วยเอาอันเนี้ยไปลงให้หน่อยอันเนี้ยต้องการให้ลงจริงเอ่อให้เห็นสังคมเคยดูหนังเรื่องนี้ป่ะเอ่อรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะ่ะเอ่อที่แบบว่าเขาถ่าย y t u t u ลงลงลงถ่ายถ่าย มันจะมีตอนเหนือที่เก้าน้องเก้าเล่นน่นะเห็นไหมเออที่ถ่ายถ่ายรูปถ่ายคลิปแฟนลง youtube อ่ะก็จะมีไอพวกเขี้ยมาเม้มต่งเม้มด่านในหนังไงรู้ป่ะเออชีวิตจ,จริงแม่งก็มีอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมึงม,มาบอกว่ากลัวเป็นคนทําสังคมต่ม่มสังคมต่ําพวกมึงนั่นแหละทําให้ต่ํเาเข้าใจป่ะไอ้การจะวิจารณ์อะไรอ่ะมึงต้องวิจารณ์ให้มันแบบว่าไม่ชอบก็คงไม่ต้องดูเข้าใจป่ะ อันนี้ขอบุญยาวเลยขอบนญยาวเลยให้เข้าใจกันไปเลยเข้าใจป่ะเนี่ยดูเนี่ยคอมเมนต์ต่คอมเมนต์เนี่ยเนี่ยเสียดายหน้าตาหน้าตาน่ารักมากไม่น่าเลยนะจริงๆหน่าไปได้ไกลกว่านี้อยู่กับแบบนี้สงสารพ่อแม่เขาครับอ,อะไรเงี้ยกูไม่รู้ว่าใครดีหรือเลวใครกะหลี่ใครเสียดายอะไรเงี้ย เออพวกมึงนะ่ะแล้วบอกว่าเนี่ยดูกันเองนะเพื่อนๆไปดูกันเองดีกว่าบนแค่นี้พอเพ,พื่อนๆน่าจะเข้าใจความรู้สึกนะน่าจะเข้าใจคําที่ผมน่าจะเข้าใจสาเหตุที่ผมมาพูดนะเออกู <c oughs> ว่ากูเรวอะ่ะกแต่กูว่าพวกมึงอะเรวกูไอสัตว์ใช่ปะอือใช่เลยเพื่อนขอบคุณมากครับ